แท้ที่จริงแล้วแก๊งทะลุวังคือลัทธิการหลอกเอาเด็กเยาวชนที่มีปัญหาครอบครัวมาใช้งานการกระทำนี้เข้าข่ายว่าจะเป็นการกระทำผิดคือการค้ามนุษย์ถ้าบุ้งเนติพรนั้นเข้าข่ายขบวนการค้ามนุษย์ดำเนินการได้ทันทีเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมติดค้างท่านผู้ชมเอาไว้เป็นกรณีของแก๊งเด็กถอยสถุนพ่อแม่ไม่สั่งสอนที่ชื่อกลุ่มทะลุวังผมกับทีมงานได้เจาะข้อมูลทยอยเอาเรื่องราวมาเปิดเผยไปตั้งแต่กรณีหยกกับโรงเรียนเตรียมพัฒน์ที่กลายเป็นประเด็นต่อสังคมตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมที่เคยติดตามข่าวก็จะเห็นว่าหยกกับแก๊งทะลุวังออกมาสร้างเรื่องเองภายใต้การสนับสนุนในการสร้างสตอรี่เรื่องราวสร้างภาพของแก๊งทะลุวังและเพจ Facebook เครือข่ายสามนิ้วว่าน้องหยกอดไปทัศนศึกษาค่ายภาษาจีนโรงเรียนเตรียมพัฒน์เมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้ Facebook ไข่แมวชีสซึ่งเป็นเครือข่ายกลุ่มสามนิ้วได้เผยแพร่กระจายกิจกรรมต่างๆและกลุ่มต่างๆและกลุ่มทะลุวัง Facebook นี้รายงานว่าช่วงเช้าพฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมหยกอายุสิบห้าปีแต่งกายด้วยชุดไพรเวทเดินทางไปโรงเรียนเตรียมพัฒน์เขตสวนหลวงเพื่อไปเข้าค่ายเรียนภาษาจีนที่จังหวัดนครปฐมโดยมีเจ้าเก่านะซึ่งเป็นในขณะนี้นางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งซึ่งขณะนี้โดนตำรวจตั้งประเด็นสอบสวนในกรณีค้ามนุษย์แกนนำกลุ่มตัวเองเรียกว่าทะลุวังพาไปส่งที่โรงเรียนโรงเรียนปฏิเสธก็เลยวุ่นวายขึ้นมาจากข้อมูลข้อเท็จจริงที่ส่งมานะฮะก็คือว่าหยกกับแก๊งทะลุวังเนี่ยที่หยกไปเนี่ยหยกไม่ได้กะทัศนศึกษาหรอกเพราะอะไรเพราะหยกรู้อยู่แล้วว่าตัวเองสถานะนักเรียนไม่มีเพราะการมอบตัวไม่สมบูรณ์เงินค่าเทอมที่บุ้งมั่วนิ่มเอาไปจ่ายเป็นค่าเราเรียนโรงเรียนเขาคืนมาให้แล้วหยกบอกจะไปทัศนศึกษาค่ายภาษาจีนแต่ดูชุดที่หยกใส่ดูสีผมเปรียบเทียบเพื่อนคนอื่นแล้วเขาทำตัวตามระเบียบหยกไม่ได้ทำตัวตามระเบียบโรงเรียนอยากเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็อ้างคำพูดเก่าๆว่าปกป้องสิทธิตัวเองหยกอ้างว่าจะไปไปค่ายแต่หยกยกพลเลยเป็นทีมเลยนะท่านผู้ชมครับพร้อมบุ้งกับแก๊งทะลุวังไปกันหมดมีทั้งทีมตากล้องทีมเขียนคอมเมนต์สำหรับภาพจากกล้องนี่ที่ผมได้ดูเป็นกล้องอย่างดีเตรียมถ่ายภาพสร้างภาพเอาไว้ให้เหมือนว่าหยกถูกรังแกถูกเพื่อนถูกโรงเรียนทอดทิ้งแต่ท่านผู้ชมครับถ้าเราพิจารณาถึงองค์ประกอบทุกอย่างแล้วอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าไปค่ายครับเขาเรียกว่ามาสร้างคอนเทนต์หาเรื่องส่วนพวกที่ทำอยู่ก็ไม่ใช่พฤติกรรมของนักเรียนแต่เป็นนักแสดงท่านผู้ชมครับนักแสดงซึ่งจุดประสงค์ของการทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไรไหมท่านผู้ชมเก็บเอาไว้เอาไปโชว์เพื่อขอเงินในทุนอีกทีหนึ่งหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ชี้เห็นว่าแก๊งทะลุวังกำลังแสดงละครอยู่คือหยกขึ้นไปบนรถทัวร์และแอบอัดคลิปแอบอัดคลิปเลยท่านผู้ชมแอบไลฟ์ระหว่างที่พูดคุยและโต้เถียงกับเพื่อนๆบนรถทัวร์ที่กำลังจะไปทัศนศึกษาแต่ต้องยกย่องชมเชยครูเรียนเตรียมพัฒน์กับเพื่อนๆเขาเตรียมตัวไว้แล้วเขาไม่หลงกลไม่ได้ต่อว่าหรือพูดอะไรรุนแรงไปเพราะว่า หยกอัดคลิปเอาไว้เผื่อมีการพูดจารุนแรงจะได้เอามาประจานแล้วเขาพยายามใช้ความอดทนใจเย็นอธิบายเหตุผลให้หยกฟังว่าทำไมหยกไปทัศนศึกษาไม่ได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าซึ่งถ้าคนได้ฟังแล้วจะเข้าใจทันทีและต้องชื่นชมฮะว่าโรงเรียนพัฒน์ทั้งครูผู้ปกครองอบรมสั่งสอนเด็กนักเรียนที่นี่เพื่อรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างดีมีปฏิภาณไหวพริบดีมากท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ในอีกไม่กี่วันต่อมาคือวันที่สิบสองกันยายนอีกสิบสองวันต่อมาหยกพร้อมบุ้งเนติพรซึ่งอ้างว่าเป็นผู้ปกครองหยกเดินทางมาโรงเรียนเพื่อยื่นหนังสือถึงผู้อำนวยการโรงเรียนสอบถามความชัดเจนเรื่องประเด็นต่างๆที่หยกสงสัยโดยมีคุณสายพินพุทธิสารรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปเป็นผู้รับหนังสือมี Twitter โพสต์ภาพระบุว่าของของเจ๊จุกคลองสามว่านางสาวเนติพรหรือบุ้งพาหยกสวมเสื้อยืดกางเกงขายาวมาที่หน้าโรงเรียนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่ออะไรไหมท่านผู้ชมเพื่อรอผู้สื่อข่าวออนไลน์เข้ามาทำข่าวก่อนจะนั่งอ่านหนังสือหน้าประตูผู้สื่อข่าวถ่ายภาพเสร็จก็ลุกออกไปมาให้ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพเท่านั้นเองระบุว่าเปิดโปงขบวนการอีแอบอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับหยกไม่ได้คิดเองหรอกมีคนวางพล็อตให้มองแววตาหยกตอนนี้แล้วเห็นแววตาของเด็กอีกคนหนึ่งอยู่ในนั้นเลยเพราะว่า daddy พาทำคอนเทนต์ตั้งแต่เด็กเลยพรรคก้าวไกลคือตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังหยกท่านผู้ชมครับจำคำพูดผมไว้พรรคก้าวไกลคือเป็นตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังหยกตั้งแต่ต้นพรรคก้าวไกลอย่าปล่อยให้หยกสู้ตามลำพังออกมาได้แล้วสิ่งที่ผมจะบอกในเรื่องนี้คือว่าสิ่งที่แก๊งทะลุวังสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่นั้นมันย้อนแย้งสิ้นดีเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของตัวเองคุณเอาแต่ตัวกูของกูแต่คุณได้ละเมิดสิทธิผู้อื่นเยาวชนคนอื่นเขาถามตอบถามมาว่าข้อที่หนึ่งยกเอาสิทธิ์อะไรมายืนขวางรถที่เขากำลังจะไปทัศนศึกษาไม่ให้เขาไปเอาตากล้องไปถ่ายรูปคลิปคนโน้นคนนี้เอายังมือถือแอบเอามือถือไปไลฟ์แอบอัดเสียงเพื่อนักเรียนม สี่ เตรียมพัฒน์ยาวนานตั้ง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วต่อมาหยกก็ไปนั่งหน้าโรงเรียนสร้างภาพสร้างอีเวนต์ว่าเข้าโรงเรียนไม่ได้เกินนั่งอ่านหนังสือหน้าโรงเรียนตีข่าวเป็นตุเป็นตะทำเอาผู้ปกครองและเด็กคนอื่นไม่เป็นอันจะต้องเรียนหนังสือทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับมันชัดเจนว่าหยกเรียกร้องสิทธิของตัวเองเคลื่อนไหวโน่นเคลื่อนไหวนี่แต่ตัวพวกคุณเองกำลังละเมิดสิทธิของคนอื่นถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองโรงเรียนเตรียมพัฒน์เขาฟ้องร้องคุณนี่แล้วคุณจะออกมาร้องให้กระจองงอไงว่าถูกรังแกแล้วคุณก็สามารถจะสร้างคอนเทนต์สรุปท่านผู้ชมคือแม่งสร้างคอนเทนต์เพื่อให้ยายบุ้งไปเรียกเงินเขาง่ายๆเอาล่ะเรามาดูต้นเดือนกันยายนวันที่สามกันยายนช่อง YouTube ได้เผยแพร่คลิปสัมภาษณ์เมนูสุพิชาชัยลอมกับพลอยเบญจมาพรนิวาสอดีตสมาชิกกลุ่มทะลุวังซึ่งประกาศแตกหักกับบุ้งและแก๊งทะลุวังตั้งแต่เดือนกันยายน สอง องพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันขอลี้ภัยอยู่ที่ประเทศแคนาดาแล้วทั้งสองคนกล่าวถึงเบื้องหลังและรายละเอียดระหว่างออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยไปอาศัยอยู่กับบุ้งทะลุวังนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมที่คอนโดมิเนียมคลิปดังกล่าวยาวประมาณครึ่งชั่วโมงผมจะสรุปเนื้อหามาละกันให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบใจความสำคัญมีอย่างนี้ครับยายบุ้งนี่รับชอบรับเด็กที่มีปัญหาครอบครัวให้มาอยู่ด้วยทำตัวเหมือนพ่อแม่แต่บังคับขูดรีดให้ทำงานเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพื่อแลกเอาเรื่องราวต่างๆของเด็กพวกนี้มาไถเงินกลุ่มคนที่ต้องการสร้างความวุ่นวายและการดูแลเมนูกับพลอยย้ายไปอยู่กับบุ้งเนื่องจากมีปัญหาทะเลาะกันที่บ้านจากการที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองพ่อของเมนูนั้นเป็นตำรวจเมนูรู้จักบุ้งตอนอายุสิบเก้าส่วนพลอยรู้จักบุ้งมาสามปีตั้งแต่สิบห้าถึงสิบหกปีทั้งสองคนก็เลยไปพาพึ่งพายายบุ้งซึ่งตอนนั้น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีแล้วเป็นผู้ใหญ่คนเดียวในบ้านที่เหลือเป็นเด็กหมดตอนแรกบุ้งเขาทำนี่คือคำพูดของเด็กนะฮะทำตัวเหมือนพ่อแม่เหมือนคลอดเราออกมาพออยู่ไปนานๆเข้ามันก็มีเรื่องของการเอาเงินมีผลประโยชน์เกิดขึ้นเราต้องออกไปทำกิจกรรมเขาเอาจุดที่เราไม่มีที่บ้าน support ตรงเนี้ย มาในการขอทุนเพื่อเลี้ยงดูเราและตัวเขาด้วยตัวเขาไม่ได้ทำงานพอเราเหนื่อยหมดไฟเขาก็เริ่มแสดงออกด้วยการพูดจารุนแรงนอกจากเงินทุนที่เราออกไปทำกิจกรรมแล้วมันก็ยังมีเงินที่เราขายของได้พวกสติ๊กเกอร์เขาเป็นคนบอกเราว่าจะต้องเอาเงินตรงส่วนนี้ไปจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเอาเงินเราไปหมดเลยพลอยเบญจมาภรณ์พูดมาท่านผู้ชมครับแม้แต่เด็กอย่างเมนูพลอยก็รู้สึกกลัวแต่ต้องถูกทำตามเพราะถูกกดดันจากบุ้งอย่างหนักโดยในกลุ่มมีสมาชิกประมาณสิบคนมีคนออกหน้าแค่สี่คนที่เหลือนั้นอยู่เบื้องหลังท่านผู้ชมยังจำภาพนี้ได้ไหมผมเอาภาพให้ดูเป็นเหตุการณ์ของหยกที่โรงเรียนเตรียมพัฒน์เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้ในภาพระบุรายละเอียดคร่าวๆอย่างนี้ครับสอดคล้องกับที่เมนูสุพิชาออกมาเปิดเผยล่าสุดหยกเป็นนักแสดงบุ้งเป็นผู้กำกับตะวันเป็นโปรดิวเซอร์เป็นที่ปรึกษากำกับบทส่วนข้างล่างนี่เป็นภาพเมื่อวันอังคารที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานี้เร็วๆนี้เองเป็นภาพหน้าโรงเรียนเตรียมพัฒน์มีกระบวนการนักแสดงมีการ brief แผนนะว่าต้องแสดงอย่างนี้นะมีการจัด prop ช่างภาพนำไปลงส่งสื่อต่างๆในเครือข่ายเช่น Facebook Twitter เว็บไซต์ส่งไปที่เว็บไซต์ The Matter ซึ่งเป็นเว็บไซต์ตัวการอีกเว็บไซต์หนึ่งที่สนับสนุนกลุ่มทะลุวังแล้วก็วางแผนอยู่เบื้องหลังเช่นกันสำนักข่าวอื่นๆเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีฝ่ายบัญชีฝ่ายไลฟ์สดโซเชียลฝ่ายเก็บภาพนิ่งฝ่ายวิดีโอท่านผู้ชมครับนี่มันคือการสร้างหนังนะท่านผู้ชมโดยเอาเด็กคือหยกเนี่ยมาเป็นเหยื่อเป็นตัวละครที่สำคัญนะฮะมีนักข่าวจากสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย เอฟ ซี ซี ที ตามประกบอยู่ท่านผู้ชมครับไอ้สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศประเทศไทยเนี่ย มีใครอยู่มานายโจนาธานเฮดเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะฮะนักข่าวฝรั่งตัวสำคัญจาก บี บี ซี บี บี ซี อีกแล้วท่านผู้ชมไอ้สำนักข่าวเลวระยำอันนี้ล่ะไม่ว่าจะเป็น บี บี ซี ภาษาอังกฤษ บี บี ซี ภาษาไทยยุแยงตะแคงรั่วกระทบสถาบันกษัตริย์อ้างว่าเป็น free speech สิทธิในการพูดจาล่าสุด บี บี ซี สัมภาษณ์นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังพาดพิงถึงสถาบันกษัตริย์เปิดประวัติอดีตแล้วไอ้โจนาธานเฮดเนี่ยเคยถูกแจ้งจับข้อหาหมิ่นเบื้องสูงด้วยแต่มันหลุดออกจากคดีนี้ได้ยังไงผมสงสัยอยู่มีใครช่วยมันทุกวันนี้ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมไทยได้ผมไม่เข้าใจ ผู้รับผิดชอบถ้าผมเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยผมจะเนรเทศไอ้บ้านี่ออกไป ถ้าไม่เนรเทศออกไปก็แสดงว่าพวกคุณสมรู้ร่วมคิดกับไอ้บ้านี้ใช่ไหม เอาละเรากลับมาถึงเบื้องหลังของบุ้งเนติพรกับแกนนำกลุ่มทะลุวังต่อไปเมนูสุพิชาเปิดเผยบรรยากาศระหว่างที่อยู่กับบุ้งว่าเขาเลือกที่ใช้วิธีไปพูดกับคนอื่นว่าเราเป็นคนไม่ดีตลอดเวลาที่อยู่กับเขาบรรยากาศในห้องมันแย่มากๆมันเหมือนนรกท่านผู้ชมทุกคนไม่มีความสุขไม่มีใครกล้าทำอะไรทุกคนอึดอัดออกไม่ได้ต่างคนต่างคิดว่าออกไปแล้วจะทำยังไงดี ตอนที่พวกเราโดนหมายจับแทนที่จะได้หายใจได้กลับไปตั้งสติหลักใหม่กลายเป็นต้องหนีหัวซุกหัวซุนทั้งทั้งที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันเป็นความแพนิคของเขาไปเองกดดันให้ทุกคนเครียดเอ้ยหมายจับออกแล้วนะหลังจากนั้นต้องเข้าไปคุยกับนักจิตบำบัดมีเมื่อถามว่าเงินที่บุ้งเนติพรกลุ่มทะลุวังใช้ในการเคลื่อนไหวใช้ในชีวิตประจำวันมาจากไหนพลอยตอบอย่างนี้ครับจากแฟนเขาส่วนหนึ่งแต่เราไม่รู้เบื้องหลังตรวจสอบบัญชีไม่ได้ว่ามาจากไหนบ้างแต่ที่รู้มาแน่ๆตอนนั้นเด็กออกจากบ้านกันหมดมันมีเงินจากแหล่งทุนมา support จากต่างประเทศแล้วเราต้องทำ content profile ยื่นไปขอทุนทำกิจกรรมแล้วเงินก็ถูกส่งเข้าใครนะท่านผู้ชมรู้ไหมบัญชีเยบุ้งคนเดียวบุ้งเอามาดูแลบริหารชีวิตตัวเองดูแลชีวิตแฟนเขาคือในทิศโชคสิทธิกรเอารูปขึ้นให้ดูนะฮะแล้วดูแลพวกเด็กๆที่เดือดร้อนออกจากบ้านบุ้งไม่ได้ทำงานแล้วเขาลาออกส่วนแฟนเขาเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันถ้าท่านผู้ชม ลองไปค้นหาข่าวย้อนหลังพบว่าในทิศแฟนหนุ่มของบุ้งน่าจะรู้จักและจบมหาวิทยาลัยเดียวกันคือเกษตรศาสตร์นั้นเคยตกเป็นข่าวว่าบุกเข้าไปในห้องเพื่อค้นหาบัตรประชาชนของบุ้งโดยไม่ได้ขออนุญาตเด็กๆผู้หญิงในห้อง สร้างความหวาดกลัวเป็นอย่างมากประเด็นครับท่านผู้ชมเมื่อท่านผู้ชมลองไล่เรียงเรื่องราวและเงื่อนไขต่างๆปฏิปต่อเข้าด้วยกันท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วแก๊งทะลุวังคือลัทธิหรือขบวนการอะไรบางอย่างในการหลอกเอาเด็กเยาวชนที่มีปัญหาครอบครัวมาใช้งานกระทำการมีเป้าวัตถุประสงค์ถูกกำหนดไว้แล้วรูปแบบแก๊งทะลุวันวังหรือลัทธิจะมีแบบนี้ครับหนึ่งคัดสรรตามล่าเอาเด็กที่เป็นที่มีปัญหาทะเลาะกับพ่อแม่ผู้ปกครองยกตัวอย่างเช่นยกพลอยเมนูยัดข้อมูลต่างๆเอาหนังสือจากคนโน้นคนนี้โดยเฉพาะฝั่งสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันและนักวิชาการเครือข่ายล้มเจ้ายุยงส่งเสริมให้ออกมาต่อต้านสถาบันแล้วก็พัฒนาไปสู่ความรุนแรงเพื่อให้โดนคดีความยกตัวอย่างเช่นผิดพระราชบัญญัติการชุมนุม ผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เมื่อเด็กเหล่านี้โดนคดีก็มีปัญหากับพ่อแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะทะเลาะกันรุนแรงซึ่งส่วนใหญ่จะมีการตัดเงินตัดค่าขนมเด็กเหล่านี้เมื่อขาดที่พึ่งก็วิ่งเข้าไปหาคนกลุ่มนี้โดยอัตโนมัติเพราะตอนแรกคนอย่างบุ้งเนติพรจะทำตัวเหมือนพ่อเหมือนแม่รับเข้ามาอยู่ด้วยเอาไปอยู่ที่คอนโดให้ที่พักเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมตามใจพาไปเที่ยวซื้อของโน่นซื้อของนี่พออยู่ได้สักพักเด็กเริ่มตายใจก็จะถูกใช้ให้ทำโน่นทำนี่ยกระดับการเคลื่อนไหวไปถึงขั้นก่อความรุนแรงโดยการใช้ความกดดันเชิงจิตวิทยาให้รู้สึกว่าต้องทำต้องทำต้องทำถ้าไม่ทำเหมือนจะเอาเปรียบเพื่อนเพื่อนคนที่ถูกเชิดมาคือนักแสดงเป็นตัวหลักหยกก็คือหนึ่งในนักแสดงนั้นเช่นกันเมนูกับพลอยเคยถูกใช้เป็นนักแสดงแต่ตอนหลังหนีออกจากบ้านแล้วขอลี้ภัยไปต่างประเทศมีคนอื่นๆคอย back up เขียนบทมีสื่อต่างๆทั้งโซเชียลมีเดียสื่อในประเทศสื่อต่างประเทศทำกันอย่างเป็นกระบวนการท่านผู้ชมลองนึกภาพดูสิครับนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ได้ค้นรังของกลุ่มทะลุวังเมื่อปี สองพันหกสิบห้า จากหลายๆคดีที่คนกลุ่มโดนผมเอาภาพให้ขึ้นดูนะฮะภาพนี้คือกระดานไว้บอร์ดที่สมาชิกกลุ่มทะลุวังเขียนไว้เขียนเรื่องอะไรนะผู้ชมเขียนถึงตารางงานการเคลื่อนไหวและแผนต่างๆออกอย่างเป็นระบบตามผมมาครับนะเอาภาพให้ดูนะฮะแล้วผมจะเอาข้อความในภาพออกมาชี้แจงให้ฟังสิบแปดเมษายนยื่นหนังสือสถานทูตเยอรมันเช้าทำโพลกฎหมายเย็นสิบเก้าเมษายนบุ้งบวกใบปอเจอคุกเครื่องหมายตั้งคำถามคือในกรณีถ้าติดพลอยโกนหัวเผารูปรัชกาลที่สิบเอาภาพพลอยทะลุวังร่ำให้โกนหัวประท้วงใบปอบุ้งถูกขังลั่นประเทศนี้แสดงความเห็นไม่ได้เมื่อวันที่สามพฤษภาคมสองพันหกสิบห้า ยี่สิบเมษายนลงสัมภาษณ์รอยเตอร์พร้อมประกาศแถลงข่าวที่ เอฟ ซี ซี ที เห็นไหมท่านผู้ชมมาแล้วไอ้สมาคมบ้าเนี่ยสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศสมาคมระยำท่านผู้ชมครับช่วยไปบอกมันด้วยไอ้บอยโจนาธานเฮดด้วยพวกมึงนี่ระยำมากยี่สิบเอ็ดเมษายนพลอยและเมนูแถลงว่าต้องการตรวจสอบคุกวังทวีโยงมาว่าให้ เอฟ ซี ซี ที สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษประชาสัมพันธ์เรื่องคุกวังทวีของพลอยยี่สิบสองเมษายนเขียนว่าคุกงานเข้าคุกวังทวีเช้าท่านผู้ชมครับมีการคิดหัวข้อการทำโพลที่จงใจกระทบกระเทือนด้อยค่าและหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์นอกจากนี้ทางด้านขวายังมีการเตรียมจัดทำ artwork งาน พี อาร์ ต่างๆใบปอไม่ว่าจะเป็นคำพูดต่างๆโพลสรุปผลโพลประมวลภาพ พี อาร์ ตอนขึ้นศาล พี อาร์ เรื่องติดคุก พี อาร์ เรื่องแถลงข่าวท่านผู้ชมครับไอ้แก๊งทะลุวังเนี่ยมันทำทั้งหมดเพื่ออะไรผมเอาคำตอบของเมนูกับพลอยให้ฟังแล้วกันเมนูกับพลอยบอกว่าทำทั้งหมดนี้เพื่อขอผลงานไปขอทุนทั้งในและประเทศในประเทศและต่างประเทศอ้างว่าเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนไหวท่านผู้ชมครับการกระทำนี้เข้าข่ายว่าจะเป็นการกระทำผิดอะไรรู้ไหมข้อหาและบทลงโทษแรงมากคือการค้ามนุษย์ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ได้นำพยานหลักฐานเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์ปคมมีพลตำรวจตรีสรุตแสงโสภาเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบพยานหลักฐานโดยเป็นหลักฐานที่แสดงว่าบุ้งทะลุวังกับนางสาวเนหรือนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมมีพฤติกรรมเบื้องต้นคือรับเลี้ยงเด็กอายุสิบห้าหรือหยกธนลบโดยหวังผลประโยชน์ใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการรับเงินเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการอุปการะเลี้ยงดูทำกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองนอกจากนี้ยังมีบุคคลที่เคยอยู่ในความดูแลของบุ้งเช่นพลอยทะลุวังได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุถึงพฤติกรรมที่เข้าข่ายค้ามนุษย์ของบุ้งทะลุวังขณะนี้อยู่ในขั้นตอนสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนท่านผู้การครับท่านผู้การสรุตครับเร็วหน่อยได้ไหมครับอย่าชักช้ายิ่งช้าเท่าไหร่คนที่เจ็บช้ำที่สุดก็คือหยกเพราะถูกพวกนี้หลอกใช้คนที่ได้เงินได้ทองคือบุ้งและประเทศชาติเสียหายทั้งหมดสถาบันเสียสถาบันพระมหากษัตริย์เสียหายไปหมดความผิดฐานค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีองค์ประกอบสามข้อ หนึ่ง มีการกระทำจัดหาซื้อขายจำหน่ายพามาจากหรือส่งไปที่ใดนวงเหนี่ยวกักขังจัดให้อยู่อาศัยหรือรับไว้ตรงเป๊ะเลย คือยายบุ้งเนี่ยไปเที่ยวหาเด็กมาเอามาอยู่ด้วยสองมีวิธีการข่มขู่ใช้กำลังบังคับลักพาตัวฉ้อฉลหลอกลวงใช้อำนาจโดยมิชอบใช้อำนาจครอบงำด้วยภาวะอ่อนด้อยขู่เข็นให้เงินหรือผลประโยชน์แก่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลยายบุ้งเข้าข่ายนี้หมดสามมีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบโดยการแสวงหาประโยชน์อันมิชอบมีแปดรูปแบบกรณีการกระทำกับเด็กอายุต่ำกว่าสิบหกปียกตัวอย่างกรณีที่บุ้งนิติพรทำกับน้องหยกและพลอยแค่องค์ประกอบสองข้อได้แก่หนึ่งการกระทำและสามมีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาประโยชน์ไม่จำเป็นต้องใช้ข้อสองก็เข้าข่ายค้ามนุษย์แล้วท่านผู้การสรุตครับเร็วหน่อยครับเร็วหน่อยครับจับไอ้พวกนี้เนี่ยเข้าข้อหาค้ามนุษย์ฟ้องศาลแล้วก็ยื่นคัดค้านการประกันตัว